เนี่ยมึงหาทัวร์ให้กูแล้ว ทัวร์ลูกนิมิตมาแล้วเนี่ย คือคำว่านิมิตเนี่ยไอ้ลูกนิมิตเป็นก้อนๆเนี่ย จริงๆมันไม่ได้เป็นลูกนิมิตแบบที่เราเข้าใจ คำว่านิมิตเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ชี้จุดในการกำหนด ชี้อะไรก็ได้ชี้ต้นไม้ก็ได้ชี้ก้อนหินก็ได้ชี้ขอนไม้ก็ได้ชี้อะไรก็ได้ที่เป็นจุดที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราจะอาศัยพื้นที่ก้อนหินก้อนนี้ถึงก้อนหินก้อนนี้ กิ่งไม้กิ่งท่อนไม้ท่อนนี้ถึงท่อนไม้ท่อนนี้ อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปกลึงเป็นลูกกลมก็ได้เป็นก้อนหินตามธรรมชาติที่อยู่ตามป่าตามเขาอยู่แล้วเราต้องเข้าใจนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ย การจะกำหนดนิมิตขึ้นมาหรือลูกนิมิตหรือสังฆกรรมเนี่ย จัดสถานที่ในการสังฆกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีวัดวาอารามเหมือนในปัจจุบันนี้นะพระพุทธเจ้าทรงอยู่ป่าอยู่เขา ดังนั้นพระองค์เนี่ยจึงกำหนดว่าก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้ล้อมเป็นพื้นที่ไว้แล้วกำหนดว่านี่คือเขตทำสังฆกรรม เช่นการบวชบรรพชาอุปสมบท การทำอะไรอีกการลงโอวาทปาติโมกข์การทำอะไรอีกการทำพิธีสังฆกรรมของทุกอย่างของพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่ในเขตของเสมานี้ให้อยู่ในเขตของสังฆกรรมนี้ก็เลยกำหนดว่าเอาก้อนหินลูกนี้ถึงก้อนหินลูกนี้เขตกำหนดเขตล้อมกันมาเป็นวงกลมหรือเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมก็ตามเมื่อกำหนดแล้วให้ใช้บริเวณนี้เป็นจุดสำคัญว่านี่คือนิมิตนิมิตคือจุดบอกว่าเอาจุดนี้ถึงจุดนี้อย่าออกเกินจากจุดนี้นะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของทำสังฆกรรมอย่าออกนอกเขตสังฆกรรมนี้อย่าเข้ามาในเขตสังฆกรรมนี้ แค่นั้นเลย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเอาแผ่นทองไปปิดทองกันซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ยังงงอยู่ว่าทุกวันนี้ไปทำกันทำไมแต่คำถามคือปิดทองได้ไหมก็ได้ไม่ได้ผิดอะไร แต่เขาแคล้วขึ้นแต่งขึ้นมาไม่ได้ผิดถ้าติดแล้วเกิดกุศลได้ แต่ถ้าเอาทองไปปิดลูกนิมิตแล้วหวังว่าถ้าเราปิดลูกนิมิตวัดนี้วัดหนึ่ง2 3 4 5 6 7จนครบวัดที่9แล้วคิดว่าการฝังลูกนิมิตการปิดทองลูกนิมิตการทำบุญลูกนิมิตนั้นจะสามารถทำให้เรารอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอันนี้เข้าใจผิดแล้วนะไม่ได้เข้าใจถูกต้องเลยถ้าคิดว่าการไปฝังลูกนิมิตเนี่ยเป็นผลมากเป็นอานิสงส์มากเป็นบุญใหญ่เป็นผลใหญ่อันนี้เข้าใจผิด ผิดหมดเลยถ้าคิดว่าการฝังลูกนิมิตเนี่ยจะทำให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ทำบุญครบ9วัดปุ๊บจะปิดอบายภูมิทั้งหมดอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดถ้าคิดว่าการไปทำบุญด้วยการฝังลูกนิมิตปิดทองลูกนิมิตเนี่ยจะสามารถดลบันดาลอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งใดได้อันนี้เข้าใจผิด ผิดทั้งหมดเลยดังนั้นนิมิตจึงเป็นเครื่องกำหนดชี้เขตเท่านั้นเองว่าเราจะทำสังฆกรรมในบริเวณใดในจุดใด แค่นี้เลย แล้วการหย่อนตู้บริจาค ถ้าเราตั้งเจตนาถูกต้องย่อมมีผลใหญ่ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ แต่ถ้าเรามีเจตนาในการหย่อนตู้บริจาคแต่มีเจตนาในการหวังผลเช่นอะไร เมื่อเราหย่อนตู้บริจาค20 บาทเราก็ไปตั้งเจตนาอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรางวัลที่1ด้วยเทิน ทำบุญ20 บาทแต่จะเอา6 ล้าน คิดดูแล้วกันว่าลงทุนคุ้มค่าขนาดไหนอันนี้เรียกว่าปัญญาอ่อนนะไม่ใช่ปัญญาดีนะถ้าใครคิดว่าลงทุนกับหวยเยอะๆแล้วจะสามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยหย่อนตู้บริจาคและอธิษฐานเข้มๆขังๆอธิษฐานเยอะๆแยะๆแล้วหวังว่ามันจะเป็นไปตามความต้องการของตัวเอง การอธิษฐานแบบนี้เป็นการอธิษฐานที่โง่เขลาเบาปัญญาไม่ใช่การอธิษฐานที่ประกอบด้วยปัญญา อาจารย์จะสอนให้การอธิษฐานที่ถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่การอธิษฐานอ้อนวอนขอร้อง ไอ้การอธิษฐานก้อนวอนขอร้องเนี่ยไม่มีจริงในหลักสัจจะความจริงของโลกนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแล้วการร้องขอก็ไม่สามารถได้ได้ด้วย ถ้าการร้องขอมันได้ใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนมันจะต้องประสบความสำเร็จหมดนี่เพราะอะไรพวกเราทุกคนขอหมด ไหนลองยกมือดูซิใครบ้างเกิดมาไม่เคยร้องขอรอผลดลบันดาลเลย ไม่มีทุกคนมันต้องเคยอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลเคยไปบนบานศาลกล่าวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแล้วคิดว่าได้ก็เลยเอาของเหล่านั้นไปแก้บน แต่คำถามมันได้จริงไหมล่ะไม่ได้จริงถ้าได้จริงเราจะต้องไม่ต้องลงมือกระทำในสิ่งใดแค่อ้อนวอนร้องขอก็ต้องสำเร็จสมความปรารถนาของเราได้แต่ความเป็นจริงมันสมปรารถนาไหมไม่สมมันได้ตามที่เราต้องการไหมไม่ได้ถ้ามันได้จริงทำไมยังนั่งหน้าสลอนเป็นหนี้กันอยู่ล่ะคำถามทำไมยังนั่งหน้าสลอนโดนผัวทิ้งเมียทิ้งอยู่ล่ะคำถามทำไมยังนั่งล่าสลอนให้ลูกมันโวยวายทำให้ลูกเนี่ยมาทำร้ายทำอันตรายแก่เราลูกมาสร้างความลำบากลำบนในชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาอ้าวก็ไหนว่าการโดนบันดาลร้องขอรอผลโดนบันดาลมันมีผลจริงทำไมชีวิตยังตกระกำลำบากยังลำบากลำบนในการใช้ชีวิตยังต้องไปลงทะเบียนขอเงินที่ต้อวอลเล็ต 10,000 บาทอยู่ล่ะคำถาม ใช่หรือเปล่าก็ในเมื่อการร้องขอรอผลโดนบันดาลมันมีจริงทำไมชีวิตเรายังเสื่อมจากทุกสิ่งอยู่ล่ะเพราะอะไรเพราะการร้องขอรอผลมันไม่ใช่สัจจะความจริงมันเป็นเรื่องงมงายไร้สาระไม่ใช่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องสร้างเหตุและผลสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ด้วยกายกรรมสุจริตวจีกรรมสุจริตมโนกรรมสุจริตคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจสร้างอย่างถูกต้องแล้วละเว้นการกระทำทางกายวาจาใจทุจริตออกจากชีวิตของเราให้ได้ นี่ต่างหากคือหลักเหตุผลในหลักศาสนาใครกระทำกรรมใดไว้กรรมแปลว่าการกระทำของเราเองนะใครกระทำกรรมใดไว้บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น เราหนีผลการกระทำตัวเองได้ไหม ไม่ได้นะทำแบบไหนย่อมได้แบบนั้นเวลากินข้าวเข้าไปกินเยอะๆอิ่มไหม อิ่มนะใครสามารถหนีความอิ่มได้บ้าง ใครหนีได้ยกมือขึ้น ใครที่กินน้ำเข้าไปแล้ว เรียกว่าการสร้างกรรมคือการสร้างกรรมด้วยการกินน้ำนะใครกินน้ำเข้าไปแล้วสามารถหนีจากการเยี่ยวได้บ้าง หนีให้ดูหน่อยใครกินน้ำเข้าไปแล้วไม่ต้องหยีไม่ต้องฉี่ไม่ต้องเยี่ยวยกมือขึ้น ไม่ต้องรับผลฉันไม่อยากรับผลจากการกินน้ำฉันไม่อยากรับผลจากการกระทำนี้ฉันไม่อยากรับผลจากการกินข้าวด้วยการเดินไปขี้เลยฉันอยากจะให้ขี้มันหายไปลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยคำถามคือทำได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นเมื่อเรากระทำสิ่งใดไปแล้วไปหาวิธีแก้ได้ไหมไม่ได้ สมมุติเมื่อเช้าเรากินกะเพราไก่ ตกเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเที่ยงเนี่ยเราจะไปกินข้าวกัน เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเที่ยงเราจะกินข้าวอ่ะ เรายังไม่อยากกินกะเพราไก่แล้วอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนจากกะเพราไก่เผ็ดตอนเช้ามากินกะเพราไก่ไม่เผ็ดตอนเที่ยง วิธีการแก้ไขปัญหาทำยังไง เราคิดว่า ก็ต้อง ทำยังไงนะ ไม่ได้พริกตอนเช้าเอาพริกออกใช่ไหมเพื่อที่จะกินไม่เผ็ดตอนเที่ยงใช่ไหมนี่เด็กฉลาดนะ ฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำมันบอกเอาพริกออก แต่วิธีการที่เราแก้ปัญหาในปัจจุบันทำยังไง จุดธูป9ดอก ขอให้วิบากกรรมในปัจจุบันเนี่ยหมดไปฉันจะได้กินกะเพราใหม่จานใหม่แบบไม่เผ็ด เราจุดธูป9ดอกเช่นเราเป็นหนี้สิน วิธีการแก้หนี้สินของเราทำยังไงไปดูดวงหมอดูบอกว่าเป็นหนี้จากเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาจองร้านจองผลาญทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินมากมายเราก็เลยทำอะไรเริ่มทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำอะไรอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเพราะอะไรจะได้ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยให้อภัยให้แก่เราเราจะได้เป็นหนี้สินน้อยลง คำถามใครเป็นคนก่อร่างสร้างหนี้ขึ้นมา ถ้าใครตอบเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากระโถนคุยยังไงนะ มีไหมสักคนตอบว่าเจ้ากรรมนายเวร มันปัญญาอ่อนถึงขนาดพูดได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรทำให้ตัวเองเป็นหนี้สินนี่ก็ปัญญาอ่อนเกินเหตุแล้วถูกต้องป่ะ เราเป็นหนี้สินเพราะตัวเราเองเป็นคนไปกู้หนี้ยืมสินไปเกี่ยวอะไรกับเจ้ากรรมนายเวรเราทุกข์ก็เพราะการกระทำของตัวเราเองถูกต้องป่ะแล้วใครเป็นคนใช้หนี้สินก็ต้องเราใครเป็นคนเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจเพราะหนี้สินก็ต้องเป็นตัวเราถูกต้องป่ะแล้วใครต้องเป็นคนแก้ปัญหาหนี้สินก็ต้องเป็นเราถูกต้องป่ะ ไปจุดธูป9ดอกช่วยอะไรได้ไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแม่เวียนเทียนอ้อนวอนขอร้องรอผลโดยบันดาลช่วยอะไรได้ไหม ไม่ได้มันช่วยไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราต้องไปสร้างเหตุจากการทำกิจการงานแล้วแก้ไขปัญหาหนี้สินนั้นด้วยตัวเราเองนี้เรียกว่าเหตุปัจจัย ไหนบริษัทเฉาก๊วยชากังลาวนั่งอยู่ไหน นี่บริษัทเฉาก๊วยชากังลาวอาจารย์ถามหน่อยนี่รวยมาได้จากความสามารถของตัวเองหรือรวยมาได้จากการที่เทพเทวาโดนบันดาล รวยด้วยตัวเองเห็นไหมนี่คนฉลาดตอบนะถ้าเจ้าของชาเฉาก๊วยชากังลาวเนี่ยตอบว่าเทพเทวาบันดาลกระโถนปิวเลยนะจะบอกให้ รวยมาได้ยังไงคำถามถ้ารวยแล้วคิดว่ามีอะไรโดนบันดาลนี่รวยมาได้ยังไงคำถามเขารวยเพราะอะไรความสามารถ อาจจะถามว่ากว่าจะรวยทุกวันนี้ได้ล้มลุกคลุกคานเยอะไหม ประสบกับปัญหาทางการเงินบ่อยไหมโดนฉ้อโกงบ่อยไหมโดนคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงบ่อยไหม ตั้งสติแล้วตั้งสติอีกบ่อยหลายครั้งไหมเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลบ่อยครั้งไหม นี่คือความสามารถของเขาที่เขาพยายามทำความเพียรในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเดินมาสู่ความสำเร็จด้วยการกระทำทางกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตของตัวเขาเอง ดังนั้นถ้าเราไปถามคนรวย รวยยังไงเขาจะเล่าเป็นฉากๆได้เลยว่าเรารวยยังไงแต่ถ้าเราไปถามอีคนที่ถูกหวยว่าถูกหวยได้ยังไง เมื่อปีที่แล้วไปบนบานศาลกล่าวเทพเทวาหรือไปบูชากุมารทองมาก็เลยถูกหวยมันจะไม่มีเหตุผลเลยเพราะอะไรมันหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้เรียกว่าเพ้อเจ้อ ดังนั้นถ้าเราไปถามคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะสามารถอธิบายลำดับเหตุผลของความสำเร็จด้วยกายวาจาใจสุจริตของเขาว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไง แต่ลองไปถามคนที่มันงมงายไร้สาระสิ เฮ้ยเธอจะแก้ไขความทุกข์ยังไงนี่มานี่ฉันแนะนำหมอดูให้ไปดูหมอดูกับหมอดูมาเนี้ยหมอดูนี่จะแก้แล้วนะชีวิตฉันดีขึ้นเงินทองจะเข้ามา มึงลองถามมันกลับสิเงินทองเข้ามายังไงไม่รู้ว่ามันเข้ามาชีวิตดีขึ้นยังไงไม่รู้รู้สึกว่ามันดีอ่ะมันจะตอบอะไรแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเลยมันจะมโนเพ้อพบคิดไปเองว่าดีแต่ไม่ใช่เชิงประจักษ์นี่เอาอย่างชาวกัวชากลางลาวนี่มันเป็นเชิงประจักษ์จากเมื่อก่อนไม่รวยแต่ปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยของตัวเองจนประสบความสำเร็จกล้ายืนยันการันตีได้เลยมาว่านี่คือความสามารถของตัวเองกล้ายืนยันได้เลยเห็นไหมมันเป็นปัจจัตตังรู้เฉพาะตนมันเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานให้กับตนเองได้ว่านี่คือความสำเร็จจากความสามารถของฉันไม่ใช่จากการดลบันดาลร้องขอรอผลดลบันดาลไม่ใช่เกิดขึ้นเองลอยๆไม่ใช่ฟุก ลอยๆรวยลอยๆจู่ๆก็รวยเองไม่ใช่ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลของมัน ดูสิเนี่ยคำถามหนึ่งตอบซะยาวเลยจากลูกนิมิตไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้นะ